ทาง NETFLIX นะฮะได้มีการประกาศว่าจะเตรียมสร้างซีรีส์ที่เป็น Pokemon ฉบับคนแสดง หนังตะลุง Hot News ในครั้งนี้ครับทาง NETFLIX ได้มีการเตรียมสร้าง Pokemon ฉบับคนแสดงมาให้เราได้ดูลงทาง NETFLIX แล้วครับ ทาง NETFLIX นะฮะได้มีการประกาศว่าจะเตรียมสร้างซีรีส์ที่เป็น Pokemon ฉบับคนแสดงและได้วางตัวโจแฮนเดอร์สันผู้สร้างซีรีส์ลูซิเฟอร์แล้วก็ White Collar นะฮะมารับหน้าที่เขียนบทแล้วก็อำนวยการสร้างในครั้งนี้ด้วยโครงการสร้างซีรีส์ชุดนี้ยังอยู่ในขั้นเริ่มต้นมากๆครับทำให้ยังไม่มีรายละเอียดอะไรไม่รู้ว่าโครงเรื่องจะเป็นรูปแบบไหนตัวละครที่ใช้จะเป็นใครตัวละครเอกจะเป็นปิกาจูหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นตัวของอีวุยนะฮะหรือกำหนดเปิดกล้องเนี่ยจะเป็นเมื่อไหร่อันนี้ยังไม่ได้มีการวางกำหนดการอย่างแน่นอนนะฮะนี่ไม่ใช่งานฉบับคนแสดงเดียวของทาง NETFLIX ที่ดัดแปลงมาจากการ์ตูนแอนิเมชันของญี่ปุ่นครับก่อนหน้านี้ได้มีการประกาศสร้างภาพยนตร์เรื่องกันดั้มนะฮะที่เป็นซีรีส์แล้วก็อยู่ระหว่างการสร้าง Cowboy Bebop แล้วก็ One Piece ที่ตอนนี้ใน NETFLIX เนี่ยยังได้ลิขสิทธิ์ใช้แอนิเมชันภาคเก่าๆของ Pokemon หลายเรื่องมาด้วยครับงานฉบับคนแสดงก่อนหน้านี้ของ Pokemon อย่าง Pokemon Detective Pikachu นะฮะที่นำแสดงโดยตัวของคุณไรอันเรโนแล้วก็จัสติสสมิธครับที่ทำเงินไปทั่วโลกกว่า สี่ร้อยสามสิบ ล้านเหรียญเนี่ยแล้วก็มีทุนสร้างกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญครับในเรื่อง Pokemon Detective Pikachu นะเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ดัดแปลงมาจากการ์ตูนแอนิเมชันดัดแปลงมาจากการ์ตูนดัดแปลงมาจากเกมที่ดีที่สุดเรื่องหนึ่งเลยนะดูและสนุกมากๆเลยสำหรับ Pokemon Detective Pikachu ใครยังไม่เคยดูเรื่องนี้แนะนำลองหาดูนะเป็นผลงานอีกหนึ่งเรื่องของคุณไรอันเรโนนะฮะปีปีนี้ผลงานของคุณไรอันเรโนก็จะมี Free Guy ที่เราจะได้ดูกันแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับ Hitman Wife Bodyguard นะฮะที่เล่นเป็นเล่นเป็นบอดี้การ์ดของนักฆ่านั่นเองครับใครที่เป็นแฟนๆภาพยนตร์ผมแนะนำเลยนี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel